วันนี้เราจะมากินไอติมกันนะคะ อะไรจากบาทเนาะพ่อค้า
สิบบาทนี่
สิบบาทโอ้กี่
สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบ
โอ้มีหลายราคา เบิร์ทุกอย่างแล้วนะ ลาดเลยจ้ะแม่มาเอา เอาคนหนึ่งวะเอารถหยัง กะทิบ่ ได้เลยแบง กินติมมะหำ
เอาใส่แบบไหนครับ
ข่อยเอาโค่นอันนี้
กล้วยก็มีเลย
เออเอา
กล้วยเลย
โอ้กล้วยใหญ่ก็มีบ่
อันนี้ สิบห้าบาทสิบบาทอันนี้ยี่สิบบาท
โอ้
ขนมปังสิบห้าบาท
แล้วแป้เอาแบบได้ก่อนเอาแบบกรอบบ่ โค่นกรอบบ่เอาโค่นสิบบาทเอากะทิ พ่อใหญ่กินดิบ่พ่อใหญ่ กินกิน
จะถามเลยว่า
เออไม่ใหญ่เอาไม่ใหญ่ก็เอา ไม่ใหญ่กินหรอไม่ใหญ่
ไอ้เลี้ยงปีใหม่บ่
ฮะ เออแบ่งน้ำแบ่งนะหาไม่ใหญ่น้ำ เอาบ่ โอ้อีกแล้วบ่ บ้าหมู่บ้านหายไปแล้ว เออยัง โอ้เออ
มันมีหยังสิฮ้อนกว่ามือนี่อีกแล้วบาดนี้
ถูกต้อง
อะไรอะไรกันนักกันหนานี่
เอาลูกค้าคือพอใส่ถ้วยใส่ถุงนั่งกิน
เอาว่าสิไปข้างหน้า
โอ้
กะทิอะไร
กะทิ แล้วก็ของพ่อใหญ่เอาหยังน่ะ เอาใส่ใส่ถ้วยใส่ถ้วยตัวนี้ เอาแบบใส่ถ้วยเนาะ
นี่ให้ถ้วยนี้กิน
บ่บ่ถ้วยนี่เราช่วยสิกินเบิด เออแซ่บปะคะ เออ
จับจับ
แซ่บแซ่บมันกินอยู่ เอาเอาสองถ้วยเด้อไงเอาแบบใส่ถ้วยนะ เฮ้สิแซ่บติ พ่อเอาพ่ออยู่บ่เออเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวมาแล้ว
ใส่ตู้เย็นเลย
ใส่ตู้เย็นกันนี่เนาะ ลงทุกที่ยกเว้นลงถ้วย
อืม ถ้วยนี่เองบ่
แม่นอันนี้อีกถ้วยหนึง
อันนี้รสหยัง
เอารวมๆกันกันเลย
ทุเรียนกับกินบ่
ตั้งไว้พ่อ
ทุเรียนนะบ่
ไอติม เอาทุเรียนบ่เอากะทิทุเรียนเอายังใส่ไปรถผู้เฒ่ากิน อันนี้ของพ่อใหญ่ พอยัง มีแก้วมีกลวยกลวย
นี่เราร่วมเลยเราร่วมเลย
เอาไปใส่ค่ะเอานี่อีกถ้วยนึงเอาเดี๋ยวก่อนก็ได้
นี่ อันนี้ก็ได้ เอาทุเรียนมาใส่ทุเรียน
โอ้เราบอกกินทุเรียน อันนี้ของคุณยาย แบ่งกินดีกว่า อันนี้ของคุณยายอยู่ป่ะล่ะ ไม่ใช่ละเสียเงินสองร้อยอีกแล้วบ่ค่อย ว่าว่าก็เสียไปละ หายไปแล้วว่านี่ คอยกินก็ได้เออ อ๋อ
ใส่ช็อกบ่ ใส่ช็อกโกแลตบ่
ใส่ยังไงใส่ช็อกโกแลตบ่ใส่ไปเลยแซ่บ
เออใส่เลย
นี่ ต้องคอยเอาตัวนี้มาหน้าบ่เอาบ่
อืม
มีมีรสอย่างแน่พอค่ะก็ลืมเบิ่ง
มีทุเรียนช็อกโกแลตวานิลากะทิ
โอ้
ไอ้มะนาว
อันคอยเอามะนาวกับวานิลาตัวนี้
วานิลา
จ้ะ เอาอยากกินกรอบๆคือกันอยากกินแบบกรอบๆค่ะ
กรอบๆแซ่บเด้
เออ
กรอบๆมันกินได้หมดเลยเลย
อยากกินแบบกรอบๆเออแบบว่า
กัดกรอบๆหมดเลยเลยนี่
เป็นเท่าไหร่จ้าทั้งหมด
แล้วกันทั้งหมด
อันนี้เอี่ยมว่าว่าใจ อันนี้เอี่ยมว่าว่าใจ บ่เอาเงินเพิ่นโอนมาหั่นเลย นี่เท่าไหร่จ้าทั้งเบิด
หนึ่งหกอันบ่
จังหวะเด้อฝากกินเด้อเพิ่นสิเห็น มันจะบ่ได้นับ
แม่นบ่ ห้าหก
หกแต่ว่าคนละราคาเด้
บ่ ผมคิดให้ราคาเดียวกัน
เอาบ่
ผมบ่คิดเพิ่ม
พ่อค้าก็ใจดีเนาะ
ผมคิดสิบห้าบาทเลยใส่เพิ่ม
โอเคโอเคจำหนารอๆนี่นะ
อืม
มันลดราคาให้
ขอบคุณหลายๆเด้อมีคนแรกที่ส้มมารอ
เออเนาะ เอาสันแถมตักมา <laughs> ว่าเล่นว่าเล่น อากาศร้อนขายดีพี่น้องไอติม
นึกว่าจะนึกว่าจะเอาเงินมาให้
<laughs> พอพอขายอยู่บ้านเลยนะ
บ้านคำไผ่คำไผ่เหนือ
โอ้เข้าไปเหนือเข้าไปพุ่น
คำไผ่เหนือ เลยบ้านสางมิงไปอ่ะ
โอ้พุ่น
ครับผม
ทางบ้านเอือแพร่เผา
อ่าติดกันแหละ
อืม
ติดกันเลย
ปลาเพียนขอพากินได้เด้อ
โอ้ยหยิบเลยนั่ง หยิบเลยหยิบเลยบ่แสบจะว่าเด้อแบบขอด <laughs>
เขาใส่ปูไปน้ำบ่
ปูยังก่อน
มันผมเห็นเขาว่าลูกชิ้นปลา
<laughs> แต่ปู
แต่ว่ามันใส่ปูไปน้ำเลย บ่
แถวนี้ก็สิมีกุ้งมีปูมีน้ำเต้า
ห่วย
<laughs> แซ่บเลยพี่น้อง รีวิว อร่อยมาก อากาศร้อนเนาะ
ไปแล้วนะ
บายบาย
ครับ
มาไหมพ่อค่ะ <laughs> อืม ปรุงเอาเด้อ เจ้ากับว่ามันสะเทใส่ถ้วยเนาะ
บ่ มันบ่ได้
ไม่รู้อะไรรส
ไปสงสารคนละ
โอ้
เอาของก็บอกไปส่ง
โอ้เอา ข้ากินไอติมอยู่พี่น้องเอ้ยลืมว่าต้องไปส่งเขาเขาเจ้า <coughs> ปิดร้านแล้วนะ แจ็คแดดบ่แดดเหรอแต่ว่าหาใส่ขาสั่นไม่ยอม โอ้ เอาเอาเอา โอ้ยอากาศแบบแดดพวกเนี้ย แดดเมืองไทย ลงกระดับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ละลาย อืมอืมรสอันนี้รสทุเรียน พรีเมียม ถั่ว ถั่วเขียวผ่าซีก ระวังอย่างหนึ่งพี่น้อง ระวังมันบาดปาก
แม่ไม่เนี่ยกินยัง
แมลงจะกินหมูกระทะอยู่ วันนี้แหละ วันนี้แหละ อืม กลิ่นทุเรียน
เป็นไรหมดออกจากอันอันนี้ก็
เขา
ไล่หมดออกจากไอ้ ต้นบักทั่วกัน ไล่ไล่มันสองหมื่นสามหมื่นแล้ว จักมันอยากเนาะ
จ้างเป็นอย่างอย่างตื่นแต่ละมือ
เอาแบบเอาแบบข้าวเดียวเดือนเมษาสิบดีแล้ว
เออ นี่กะทิกลางเดือนละ
เออ
เบิดทุกอย่าง อากาศร้อนเอียงที่มันเย็นๆนะขายดี เนาะ
นี่ไอติมนี่
อืม
ไอ้เอาค่ำนี่
เออ
แม่คือว่าน้ำมันใจที่ช่วงนี้
แม่นอยู่
หนาวคน
ไปส่งพัดที่อยู่พี่น้อง สุดท้ายปิดจ็อบ
ไอ้เจ้าแล้ว
Say hi.
ให้คลิปอยู่
ผัดซีอิ๊ว ถ่ายคลิป อ้าวลืมเครื่องปรุง
เอาลืมได้ยิบให้ เอาผู้แสบผู้ดี
อะไร
เนี่ยหิวกับมาซี่
แซ่บอ่ะ
แสบ
นี่คือกินน้ำหิว
แสบเสย
โอ้ย ค่าผ่านทาง ส้นมัน มันคือขี่กลางข้างเลยโอ้ยยิ้มพูนะยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานหวาน
นั่น
เบิ่ง
แต่ว่าสิบ่ได้เงิน
คือขี่กลางทางคือแท้ ฮะเมื่อกันนะ
ถ่ายรูปเมมเต็มแล้วพี่
ฮะ
เขาสิวาง
คือขี่กลางทางคือแท้
ไปถ่ายไป
ไผซื้ออุ้ม
คะแนนก่อนอันนั้นนะ
ไผซื้ออุ้มเออลี